โอ้โห น้าเจอน้าเน็กด้วยครับน้าเจอน้า ตอนนี้ครับ วันนี้ผมจะไป รับน้ำเก๊กฮวยที่น้าเน็ก ไม่รู้ว่าแกอยู่หรือเปล่าแต่นี่เดี๋ยวผมจะโทรสั่งก่อนนะ โทรสั่งเลย โอ้โห ไม่ติดครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีจะสั่งน้ำเก๊กฮวยครับผม
ครับผมเข้ามาซื้อที่หน้าร้านเลยครับลูกค้า
อ๋อเข้าไปได้เลยไม่ต้องสั่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับไม่ต้องสั่งครับมาถึงร้านจะได้ที่หน้าร้านเลยครับ
ปิดปิดกี่โมงอะครับ
วันนี้ปิดวันนี้ปิดสี่ทุ่มครับผมประมาณสองทุ่ม
อ๋อได้ได้น้าอยู่ป่ะพี่
ตอนนี้นะอยู่ครับพอถ่ายรายการผมจะได้ฟัง
โอ้ยไอดอลเลยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมายังไงบายตามไปเช็คอินวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปซื้อน้ำเก๊กฮวย น้าเน็ก ที่สุขสวัสดิ์ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอน้าหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้เราโทรมาแล้วผมบอกว่าน้าอยู่ น้าก็เลยมา ไล่นะครับขอเจอเถอะ นะไปครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงบริษัทหน้าบริษัทน้าแล้ว เดี๋ยวผมจะดูดิว่าจะเจอน้าไหม อยู่ ครับนี่ผมมาถึงร้านน้าเน็กแล้วนะครับพี่น้าเน็กอยู่ป่ะ อยากกินนะพี่ผมถ่ายถ่ายคลิปไปลงเพจครับ
อ๋อเหรอ
น้าเจอน้าเน็กด้วยครับน้าเจอน้า
ได้
อ๋อเหรอครับ
ไม่เป็นไร รอได้ไหม
โอเคครับก็ได้มาแล้วครับแต่ว่า น่าเสียดายครับวันนี้ไม่เจอนะ ติดประชุมอยู่แต่นะอยู่ข้างบนนะครับแต่ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเราต้องได้เจอกันนะเน็ก ผมมั่นใจงั้นนี่ครับ น้ำเก๊กฮวยนาครับน้าเขาขายสี่ขวดร้อย บอกสดชื่นเหมือน เหมือนได้ย้อนยุคครับเหมือนได้ย้อนยุคไป โอ้โหนี่ซีนอย่างดีเลย ลองดู เขาบอกเวลากินไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะกินได้เลย เฮ้ย แม่งเหมือนตอนพวกเราอายุ สักแปดเก้าขวบอะที่ไปซื้อกินตามร้านขายยาอย่างนั้นเลยครับ อือหือ สดชื่นจริงๆครับไม่อร่อยให้เตะ นะเน็กเจอกันนะ ขอบคุณครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก